สวัสดีค่ะ พวกเราป.3 โรงเรียนวัดเกาะแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการไทดำบ้านฉันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานของการสอนแบบโครงการดังนี้ 1. กำหนดโครงการ 2. วางแผนการดำเนินงาน 3. ดำเนินงานตามแผน 4. สรุปผลหลังการลงมือทำ
โดยครูมีหน้าที่จัดทำแผนที่การเรียนรู้ จากนั้นวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง ฉบับพศ 2551 เพื่อวิเคราะห์ออกมาเป็นตารางบูรณาการกับวิชาต่างๆ ที่ครูได้ออกแบบไว้ และจัดทำแผนการเรียนรู้ ตามที่ครูได้นำเสนอไว้ในโครงสร้าง จากนั้นครูพานักเรียนทำกิจกรรมตามแผนการเรียนรู้
ในสัปดาห์แรก ครูได้นำวิชาภาษาไทยและศิลปะมาบูรณาการ โดยให้นักเรียนอภิปรายร่วมกันเรื่องของชาวไทดำที่นักเรียนสนใจ เพื่อค้นคว้าหาข้อมูลร่วมกัน โดยให้นักเรียนเขียนแผน Mind Map ข้อมูลที่นักเรียนค้นคว้าได้จากใบความรู้ที่ครูเตรียมไว้ให้
ต่อมาในสัปดาห์ที่ 2 ครูให้นักเรียนศึกษาถึงลวดลายศิลปะของชาวไทดำ จากนั้นให้นักเรียนร่วมกันออกแบบลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งที่ศึกษา เมื่อเสร็จแล้วให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานของตนเองกับเพื่อนๆ และคุณครู
ในสัปดาห์สุดท้าย ครูให้นักเรียนนำผลงานจากสัปดาห์ที่ 2 มาออกแบบลงบนสินค้า หรือสิ่งของที่นักเรียนคิดว่าอยากนำลวดลายที่ออกแบบมาเองนี้ไปเผยแพร่ เมื่อออกแบบเสร็จ ครูให้แต่ละกลุ่มนำเสนอแบบ Walk Rally ให้มีนักเรียนประจำการคอยนำเสนอหนึ่งคน สมาชิกที่เหลือให้ไปดูผลงานของกลุ่มอื่น เมื่อจบกิจกรรม ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ปฏิบัติว่ามีอุปสรรคหรือข้อบกพร่องตรงไหน เพื่อนำไปปรับปรุงในการทำงานครั้งต่อๆ ไป
โดยสรุปผลการดำเนินการโครงการไทดำบ้านฉัน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้ดังนี้ 1. นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ร้อยละ 86.67 2. นักเรียนมีความสามารถในด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดเป็นร้อยละ 73.33 3. นักเรียนมีความสามารถอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา คิดเป็นร้อยละ 73.33 รวมทั้ง 3 ด้าน คิดเป็นร้อยละ 77.77